สาธุการที่กราบโกมทุกท่านที่รอรับนี่เขาก็ต้องสาธุโอ้ยยืนประดับรอฟังนั่งอยู่เต็มสนามกวาง
มันเป็นกรณีดีมากมีพิณมีแคนผมอยากให้ลูกหลานเป็นครับแต่ว่าผมก็บ่มีความสามารถปานใดแต่ว่าผมก็กล้าฝึกแต่ว่าผมก็เฒ่าแล้ว โอ้ยขอยกเอาพระรำลีทรงตัดไว้เศรษฐกิจพอเพียงกำลังเลี้ยงสีบง่ายบ่พุ่มเพียพุ่มพายเห็นเขามีแล้วอยากได้เลยเป็นหนี้ซื้อแต่ของเอ้ย คือองค์เหนียวหัวเพิ่นตัดไว้ถูกต้องปัจจัยสี่คือพอดีกรณีทั้งสองควรไต่ต้องเอาไว้ เช่นจังโทรศัพท์มือถือโอ้ยลูกสามคนมีหาเสียค่าเทอมเดือนละหมื่นเธอวดวันเบิดคืนราคาหูกระพองนั้นลำขั้นหูกระพองนั้นเห็นมาแล้วลูกผู้เขียน เส้นจังหัวเทียมเกียนคุ้ยกินหญ้า ควายเห็นหน้าผ้าไข่เข่าบ่มีเงาเหลียแต่หุ่นมีแต่ควายญี่ปุ่นควายคู่คู่ตาตาควายผีบ้าหญ้าบ่กินโอ้ย ควายสีตีนควายกินหญ้ามีควายดำกับควายร้อนไถนาแล้งยามเดียดอ่อน ขี่มันได้ใส่กาโอ้ยหน้าเขาจังแม่นงาม ควายญี่ปุ่นกินแต่น้ำหางกีดีมีหลายสี ไถนาดีก็มาเอามีเงินดาวบ่จากพันก็แม่นเอามาใช้ ไถงานเดียวพันเที่ยวสอมยอมเที่ยวเงินมาแล้วไงแล่นหาเงินอยู่เปตายส่งแต่งวดอยู่ปลอมปลอมเอามาปลอมส่งผู้ขายเอ้ยอย่าไปเพิ่นน้ำลายแนวปัจจัยที่หานำไว้ในความพอเพียงคือองค์เจ้าเพิ่นบอกว่า อย่าไปเอาตั้งแต่นี้มันเป็นนี่ ผัวละอื่นเขา เงาในสวงโอ้โอ้โอ้ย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 ละนาละนาม